คณะรัฐมนตรีเขาก็มีการเห็นชอบนะคะเรื่องของมาตรการช่วยเหลือ SME ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาท โดยได้มีการจัดสินเชื่อ IGNITE Thailand ใน สาม กลุ่มเป้าหมายนะคะก็คืออาหารท่องเที่ยวสุขภาพสูงสุด สิบ ล้านบาทค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ สอง โครงการ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการ SME คือ หนึ่ง โครงการสินเชื่อ IGNITE Thailand วงเงินสินเชื่อ ห้าพัน ล้านบาท และโครงการค้ำประกันสินเชื่อ Portfolio Guarantee Scheme ระยะที่ สิบเอ็ด วงเงินค้ำประกัน ห้าหมื่น ล้านบาทโดยรัฐบาลนะคะจะจัดสรรวงเงินชดเชยดอกเบี้ย แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME รัฐบาลก็เชื่อว่าจะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินของรัฐได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และในการปล่อยกู้ครั้งนี้นะคะก็จะขยายไปถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและสถาบันการเกษตรที่เป็นนิติบุคคลด้วย โครงการสินเชื่อ IGNITE Thailand นะคะจะช่วยสนับสนุนให้อุตสาหกรรมเป้าหมายได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเพียงพอสำหรับการพัฒนาศักยภาพในการดำเนินธุรกิจ เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลกตามที่รัฐบาลได้ประกาศวิสัยทัศน์ IGNITE Thailand เอาไว้ ส่วนโครงการค้ำประกันสินเชื่อ Portfolio Guarantee Scheme ระยะที่ สิบเอ็ด นะคะกำหนดวงเงินค้ำประกัน ห้าหมื่น ล้านบาท โดยใช้กลไกการค้ำประกันสินเชื่อผ่านบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.เพื่อที่จะให้ผู้ขอสินเชื่อได้รับสินเชื่อตามโครงการได้อย่างเพียงพอกับความต้องการในการดำเนินธุรกิจโดยฟรีค่าธรรมเนียมการค้ำประกันใน สอง ปีแรก และค่าธรรมเนียมเพียง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในปีที่ สามถึงสี่ รัฐบาลจะรับภาระชดเชย เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท